มาต่อกันที่เรื่องนี้ค่ะต้องบอกเลยว่ากลายเป็นประเด็นร้อนในสังคมออนไลน์นะคะเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่มีผู้เผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลของธีร์นักร้องนำวง Only Monday ค่ะจนสร้างความเสียหายให้กับบุคคลภายนอกซึ่งล่าสุดนะคะทาง genelab ซึ่งเป็นต้นสังกัดยืนยันว่าไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกับย้ำชัดนะคะว่าศิลปินต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมและทางค่ายเองก็จะไม่ให้การสนับสนุนใดๆในช่วงเวลานี้ค่ะโดยวันนี้นะคะวันที่สี่ธันวาคมค่ะทางต้นสังกัดได้ออกแถลงการโดยมีข้อความค่ะบอกว่าจากเหตุการณ์การที่มีผู้เผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลของนายธีปกรณ์คำสุรีหรือธีร์นักร้องนำวง Only Monday อันนำมาซึ่งความเสียหายแก่บุคคลภายนอกกรณีดังกล่าวทางต้นสังกัดไม่ได้นิ่งนอนใจและยืนยันหลักการที่ว่าศิลปินต้องเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมรวมถึงจะไม่ให้การสนับสนุนใดๆทั้งสิ้นในระหว่างช่วงเวลาที่ผ่านมาทางค่ายได้ประสานติดต่อไปยังทนายฝ่ายผู้เสียหายเพื่อสอบถามและได้ทราบว่าทั้งสองฝ่ายก็คือฝ่ายผู้เสียหายและฝ่ายศิลปินเองได้มีการพูดคุยกันแล้วอย่างไรก็ตามนะคะประเด็นต่างๆที่ทั้งสองคนได้มีการพูดคุยเกี่ยวพันกับเรื่องส่วนตัวทั้งสองฝ่ายไม่ประสงค์จะให้ถูกแถลงผ่านบุคคลที่สามในระหว่างที่ไม่มีคำชี้แจงใดจากศิลปินในส่วนของการดำเนินการของต้นสังกัดให้เป็นไปดังนี้หนึ่งเลยก็คือให้ยกเลิกงานแสดงทั้งหมดของศิลปินที่ได้รับไว้ข้อสองก็คือให้ถอดเพลงทั้งหมดออกจากทุกแพลตฟอร์มเพื่อไม่ให้สามารถรับรายได้ใดๆได้และข้อที่สามคือให้ถอดถอนพรีเซนเตอร์ทั้งหมดออกไปโดยทางต้นสังกัดจะดำเนินการประสานไปยังผู้เกี่ยวข้องให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุดและนี่นะคะก็คือการออกมาแถลงค่ะจากทางต้นสังกัดของ ธีร์ Only Monday ต้องบอกเลยว่าเป็นการแถลงที่รวดเร็วทันใจมากๆเลยนะคะโดยทางด้านของชาวเน็ตโดยเฉพาะแฟนคลับค่ะต้องบอกเลยว่าแห่เข้ามาตั้งคำถามนะคะรวมถึงเข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นกันอย่างมากมายเลยอย่างหนึ่งเลยนะคะที่สงสัยกันก็คือสมาชิกในวงเนี่ยมีทางออกให้ไหมและน่าเห็นใจสมาชิกในวงคนที่เหลือมากๆโดยหลายๆคอมเมนต์เนี่ยชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันค่ะชื่นชมไปทางค่ายว่า take action ได้ไวมากๆและที่สำคัญค่ะก็คือเด็ดขาดนะคะในบทลงโทษแล้วก็การตัดสินใจที่เกิดขึ้นนั่นเองขณะที่บางคนนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นว่าก็สมควรที่จะเป็นแบบนั้นเพราะถ้าค่ายยังสนับสนุนป้อนงานให้อยู่ก็ต้องพิจารณาใหม่แล้วค่ะเพราะว่าอันนี้นะคะไม่ใช่รอบแรกที่เกิดเรื่องราวดราม่าขึ้นนั่นเองหรืออย่างบางคนนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ในเชิงที่ว่าแนะนำว่าเปลี่ยนนักร้องเปลี่ยนชื่อวงฟอร์มวงใหม่ และออกเพลงตามแนวทางที่ถนัดเอาชื่อวงเก่าไว้เป็นตำนานก็พออย่างหลายๆคนนะคะก็แห่เข้ามาคอมเมนต์เสียดายค่ะว่ากำลังจะรุ่งเลยนะคะไม่น่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงๆความคืบหน้าต่อมาค่ะทางด้านของเฟรมมือกลอง Only Monday นะคะได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องธีร์นักร้องวงผมเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่เห็นด้วยและไม่สนับสนุนการกระทำดังกล่าวซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายทั้งตัวธีร์เองและสมาชิกในวงรวมไปถึงทีมงานและทางค่ายผมและก็โปรดรวมถึงทีมงานไม่มีส่วนรู้เห็นใดๆเลยเนื่องจากมันเป็นเรื่องส่วนตัวพวกเราจะรู้จุดยืนของตัวเองกันในวงอยู่แล้วว่าสิ่งไหนไม่ควรไปก้าวก่ายเรื่องนี้จะต้องจบลงอย่างสมบูรณ์ถ้าหากทั้งสองฝ่ายจัดการตัวเองได้โดยก็ยังมีการเผยอีกนะคะว่าสิ่งที่คิดและความรู้สึกของผมเมื่อรู้ว่ามันจะมีประเด็นอะไรอีกก็ได้แต่หวังว่าขอให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้ทุกครั้งเถอะแต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนครั้งไหนๆที่ผ่านมามันรุนแรงเกินกว่าจิตใจของผมเองจะรับไหวแล้วเหมือนกันความรู้สึกของคนที่พยายามทำให้วงดีที่สุดในทุกๆด้านพยายามเป็นหนึ่งในคนที่พัฒนาตัวเองรวมไปถึงบุคลิกภาพของวงจนถึงตอนนี้ผมเหนื่อยเหลือเกินผมเหนื่อยที่จะต้องคอยแก้ปัญหาหลายๆอย่างความพยายามตลอดระยะเวลาเกือบๆจะห้าปีที่ผ่านมาตอนนี้เนี่ยพังทลายหมดแล้วมันเป็นความผิดของพวกเราเองครับที่ไม่ดูแลกันให้มากกว่านี้ผมขอโทษที่ผมเข็นครกที่ใหญ่เกินตัวบนทางลาดชันที่ชโลมไปด้วยน้ำมันผมไม่รู้ว่าใครจะคาดหวังกับตัวพวกผมขนาดไหนหรือว่าใครจะไม่คาดหวังอะไรเลยก็ตามขอโทษที่ทำให้ผิดหวังครับและนี่นะคะก็เป็นทางฝั่งของมือกลองค่ะที่ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเอาเป็นว่าสำหรับแฟนคลับของวง Only Monday นะคะเดี๋ยวยังไงต้องรอติดตามการอัปเดตค่ะจากทางค่ายกันต่อไปถึงแนวทางหลังจากนี้ว่าจะมีการจัดการนะคะหรือมีแนวทางยังไงให้กับสมาชิกที่เหลือในวงต่อไปค่ะ